ต่อ 7 น้ำเงินต่อ 7 น้ำเงินสับหูไปแล้วนะ น้ำเงินต่อ 7 เลย น้ำเงินต่อ 7 น้ำเงินต่อ 6 เลย น้ำเงินต่อ 6 เลย น้ำเงินต่อ 6 เลย น้ำเงินสับหูถูกไปครับ แดงมีอาการสะดุ้งครับ น้ำเงินต่อ 5 เลย น้ำเงินต่อ 5 ตัวแดงทานนะครับ สั้นนะครับ
ราคา 4
เรมีรองแล้ว เรมีรอง สองเอา น้ำเงินต่อ 5 แดงถอย แดงถอย น้ำเงินต่อ 4 น้ำเงินต่อ 4 น้ำเงินต่อ 4
เดี๋ยวคือผมตามหน้ามวนตามอะไรนะว่าตามนี้
เตรองแล้ว
โอ้ย จนโตไปครับ
29 รองแล้ว 29 รอง 29
สับตู้ปฏิเดียวหลังจากนั้นก็ไม่
ถึงต่อ 5 รองนะ
สับมั่วๆ นี่
สับหูไป
สับหูเลยนะ เหวี่ยงตู้ไปอยู่ดีมัน
ชื่อลาย เดี๋ยวมันรองเลย
แน่กลัวเลยนะ
6 มี 7 ก็มีรองเลย 7 ก็มีรอง 7 รองเลย 7 รองเลย 7 รอง 7 รองเลย 7 รองเลย
7 รองนะ 7 รอง
น้ำเงินต่อ 8 7 รองแล้วนะ น้ำเงินต่อ 8 7 รอง
โอ้ มันจะลุ้น
ลุ้นมา ลุ้นมา จะกะเยอะ
ตัวลุ้นตัวต้อยอยู่นะ
น้ำเงินต่อ 6 ครึ่งนะ 6 รองนะ น้ำเงินต่อ 6 ครึ่งนะ 6 รอง แดงเหนื่อยว่านะ แดงเหนื่อยนะ น้ำเงินต่อ 6 ครึ่งเลยครับ
6 ครึ่งต่อ 6 รอง
น้ำเงินต่อ 6 ครึ่ง 6 รองนะ น้ำเงินต่อ 6 ครึ่ง 6 รอง 15 นาทีผ่านไปครับ น้ำเงินต่อ 7 น้ำเงินต่อ 7 แดงเหวี่ยงแล้วมา กาดจุดไปนิดนึง กลัวตรงลาว น้ำเงินต่อ 6 นะ น้ำเงินต่อ 6 นะ ต่อแป้ง น้ำเงินแป้งนะ น้ำเงินแป้งเลย เอา เบิ้ล 800 รอง 1,100 ต่อ น้ำเงินต่อ 1,100 1,100 ต่อ เบิ้ล 800 รองแล้ว น้ำเงินต่อ 1,100 เฮ้ย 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 แดงถอย 1,100 ต่อรองแล้ว 1,100 ต่อรอง น้ำเงินหันไป ลาว แดงมาลาว 1,100 รอง 1,100 รอง 1,100 รอง ไอ้ไรกันแน่ แดงนี่ก็ แดงนี่โยกมาแล้วตรงนี้ น้ำเงินได้ไม้เดียวนะ น้ำเงินได้ไม้เดียว น้ำเงินได้ไม้เดียว น้ำเงินรอชูมือครับ 32 นาที น้ำเงินรอชูมือครับ ขาวมาลัยทองครับ ขาวมาลัยทอง อ้ายกางหลางครับ ของบังยศบ้านสิริครับ น้ำเงินได้ไม้เดียว น้ำเงินรอชูมือครับ ทำลายป่าหนวกแตงเหมือนกันนะ น้ำเงินได้ไม้เดียว น้ำเงินรอชูมือครับ 33 นาทีครับ น้ำเงินวัวต่อเป็นฝ่ายชนะนะครับ ขาวมาลัยทองนะครับ หรือว่าอ้ายกางหลางนะครับ ของบังยศบ้านสิรินะครับ น้ำเงินวัวต่อเป็นฝ่ายชนะนะครับ ใช้เวลาไป 33 นาทีครับ น้ำเงินชนะนะ น้ำเงินชนะ ใช้